นี่ครับหน้าตาของเจ้า Aone โมเดล เค ห้าพัน นะครับ เป็น Amplifier เป็น Power Amp ที่เรานำมาใช้กับ Home Use ก็ได้ หรือกลางแจ้ง พี เอ ก็ได้ขับลำโพงสบายๆ สิบห้า นิ้ว สอง ดอกตั้งแต่ลำโพงที่มีขนาดเล็กจนขนาดใหญ่ถึง สิบห้า นิ้ว สอง ดอกสบายๆ กับ Power ของเขาที่กำลังขับ สามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็หน้าตาเขาก็ไม่ขี้เหร่แล้วก็ดูหล่อเป็นมิตรดูมาในแนวที่แบบเรียบๆนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ปุ่ม power volume ซ้ายขวานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาพอใช้ได้ ดูดีสมราคา ราคาหาได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ไม่เกิน สามพัน แน่นอนสำหรับ Aone รุ่นโมเดล เค ห้าพัน นี้นะครับ เขามีหลายโมเดลมากหลายรุ่นมากกำลังขับแล้วแต่นะครับ รุ่นถูกกว่านี้ก็มี แต่ว่าไม่อยากจะแนะนำ แนะนำรุ่นที่มันพอใช้ได้ระดับ สามร้อย วัตต์ขึ้นเนี่ยใช้ได้แล้วสำหรับ Home Use หรือ พี เอ กลางแจ้งสำหรับงบราคาประหยัดแค่ สองพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันแล้วก็รายละเอียดของสเปคมันคร่าวๆนะครับว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างสำหรับ Aone Model เค ห้าพัน นะครับ ที่พี่หนูอยากนำเสนอเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆที่มีงบจำกัด เราจะรีวิวตั้งแต่ตลาดล่างตลาดกลางยันไฮโซก็มีทุก gadget เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันหน้าตามันแล้วรายละเอียดของมันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังก็มาเจอกับปุ่ม เอ ซี สองร้อย โวลต์นะครับ ก็คือปลั๊กที่ให้มานะครับ ก็เป็นสามขาไฟบ้านเรานะครับ นี่นะฮะ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น Channel ซ้ายขวานะครับ ก็คือต่อลำโพงได้หนึ่งคู่นะครับ แล้วเป็นช่อง เอ่อ Speckle ก็มีนะครับ เป็น Speckle Lock ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นใช้เป็นสายแหย่ลงไปใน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 ช่องพวกสายลำโพงก็ได้นะครับ เห็นเขาเคลมว่ามันสามารถขับ สิบห้า นิ้ว สอง ดอกสบายๆ บางท่านก็ สี่ ดอกก็ขับได้นะครับ ก็มีพัดลมมีหม้อแปลงนะครับ ระบาย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่อง Input นะครับ ก็จะเป็นแบบ phone jack phone ที่เป็นรูตรงนี้นะครับ jack phone ก็ได้ หรือถ้าท่านใดมี เอ็กซ์ แอล อาร์ Balance ก็จะให้สัญญาณที่ดีกว่า ก็ถือว่าหล่อๆเลยนะครับ สเปคนี้แล้วก็ราคาไม่แพง เดี๋ยวกลับมาดูด้านหน้ามันใหม่ เดี๋ยวเราลองเปิดปุ่ม power ดูนะครับ เมื่อกี้พี่หนูก็ไปเสียบปลั๊กแล้วนะครับว่า แฟล L เอ้ย ถุย เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองเปิด power ดูนะครับว่าไฟ แอล อี ดี ของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเปิดแล้วสวิตช์เป็นยังไง เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กแล้ว เมื่อกี้เสียบปลั๊กไปแล้วลองดูนะครับ ปึ๊บเข้าให้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ไฟสว่างมากเลยนะครับ คือสถานสถานะคือ standby แล้ว ยังไม่มีสัญญาณเสียงเข้า ก็จะเป็นแค่ไฟสีน้ำเงินนะครับที่ติด นี่คือ power ติดแล้ว ถ้าเรามีสัญญาณเสียงเข้าไปมันก็จะมีเกณฑ์บอกตรงนี้ แต่ถ้า peak ก็จะเป็นสีแดงตามระบบทั่วไป อันนี้ก็คือเป็น volume ซ้ายขวาเป็น power ก็สวยใช้ได้นะครับ ตามราคาที่ไม่แพงมากนักสำหรับคนเล่นได้สบายๆ Home Use แล้วก็ประหยัดเงิน เอาเงินไปซื้อลำโพงดีๆ หรือซื้อมิกเซอร์ดีๆ มันก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ power ขับกำลังเท่านั้น ถ้าเรามี mix หรือ pre ดีๆ ไมค์ดีๆ ลำโพงดีๆ พี่หนูว่ามันก็ขับได้สบายๆ เพราะๆใสๆ ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงมันๆ ไม่ว่าจะ indoor หรือ outdoor Aone นะครับ ราคาไม่แพง แอมป์ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เป็นหม้อแปลงด้วย เห็นน่าจะประมาณสักถ้าให้ให้แต่ที่ร้านเขาเคลมก็ สามร้อยคูณสามร้อย วัตต์เต็มเนี่ยน่าจะขับได้สบายๆนะครับ มันคงจะไม่ถึงพันวัตต์หรอกนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
I love you.